ดาบตำรวจขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนรถกระบะบรรทุกน้ำเสียชีวิตค่ะ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 พันตำรวจโทสายยนต์ขึ้นนกคุ้ม รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ชนประสานงากับรถยนต์กระบะบรรทุกน้ำดื่ม บริเวณทางเข้าสนามกอล์ฟสปริงฟิลด์ ถนนห้วยตะแปดพุหวาย ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยกู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาว ป้ายทะเบียน 7787 จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพชนประสานงากับรถยนต์กระบะบรรทุกน้ำ ป้ายทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์ 552 จังหวัดเพชรบุรี ส่งผลให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตทันที1ราย ทราบชื่อดาบตำรวจสมอาจ ชำนิพันธ์ อายุ 40 ปี ผู้บังคับหมู่ฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ สังกัดกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร ในสภาพร่างพุ่งชนกับฝากระโปรงหน้ารถ กระแทกกระจกหน้ารถจนแตก ร่างกระเด็นไปติดค้างอยู่บนท้ายกระบะ เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากท้ายกระบะ จากการตรวจสอบผู้ขับขี่รถยนต์กระบะทราบชื่อคือนายนราธิปกุลทอง อายุ 30 ปี ลูกจ้างส่งน้ำหงทองชะอำ ให้การต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ เล่าว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งน้ำให้ลูกค้า จากนั้นได้มีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตวิ่งสวนมา และเซเข้ามาหาหน้ารถตน ขณะตนกำลังขับรถน้ำขึ้นเนิน ก่อนพุ่งเข้ามาชนหน้ารถของตนอย่างจัง จนรถของตัวเองหยุดจนไปต่อไม่ได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีต่อไป